ใครที่อยากจัดสเต็ปนี้หรือว่าสเต็ปเริ่มต้นเราก็มีให้เลือกที่ Racespec สำหรับ Civic FC FK บอกเลยว่าที่นี่น่าจะเป็นร้านที่จบที่สุดร้านหนึ่งในกรุงเทพและปริมณฑลนะฮะตอนแรกลูกค้าบอกว่าออกมาเนี่ยกะว่าจะใช้เดิมๆไม่แต่งพอดีแวะเข้ามาดูช่อง racespecwheel นะครับเรียบร้อยฮะชุดแต่งที่ติดมาจากโรงงานถอดนะครับแล้วก็จัดหนักในงบประมาณเกือบ สามแสน บาทครับผม สวัสดีครับเพื่อนอยู่กับดิม Racespec กับ racespecwheel เพื่อนแท้คนรักรถนะครับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนมาชมแนวทางการแต่งต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่วัยรุ่นสายซิ่งยอดนิยมเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะ Honda Civic FC ครับผมนะฮะคันนี้เนี่ยนะฮะบอกเลยว่าลูกค้าจัดหนักจัดเต็มอีกหนึ่งคันนะครับตอนแรกลูกค้าบอกว่าออกมาเนี่ยกะว่าจะใช้เดิมๆไม่แต่งพอดีแวะเข้ามาดูช่อง racespecwheel นะครับเรียบร้อยฮะชุดแต่งที่ติดมาจากโรงงานนะครับถอดนะครับแล้วก็จัดหนักในงบประมาณเกือบ สามแสน บาทครับผมคันนี้จัดอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปก่อนอื่นเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆสายดีเพื่อให้เพื่อนที่รักในการแต่งรถได้รับชมและเป็นข้อมูลนะฮะโอเคไม่เสียเวลาไปดูกันเลยฮะ ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับผมสำหรับรถคันนี้เป็นสีขาวนะฮะ จริงๆนะคันนี้ใส่ชุดแต่งที่เป็นชุดแต่งไฟเบอร์รอบคันเลยมาให้ทางเราถอดให้นะครับลูกค้าเนี่ยวิ่งมาประมาณพันกว่าโลใช้รถประมาณสี่เดือนสำหรับตอนนี้ก็เปลี่ยนหมดแล้วนะฮะลิ้นหน้าเป็นลิ้นหน้าคาร์บอนลิ้นข้างคาร์บอนนะครับแล้วก็ diffuser หลังคาร์บอน นี่บวกด้วยฝาคาร์บอนด้วยนะฮะแล้วก็กระจังหน้านะฮะคันนี้เป็นตัว อี แอล นะฮะหรือ หนึ่งจุดแปด เครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับเปลี่ยนกระจังหน้าเป็น อาร์ เอส แล้วก็โลโก้แดงนะครับส่วนไฟจริงๆลูกค้าเนี่ยอยากจะโดนด้วยแต่ว่าตอนนี้ของขาดก็เลยใช้เป็นไฟเดิมไปก่อนนะฮะทางนู้นย้อนแสงนิดนึงมาฝั่งนี้กันดีกว่านี่ฮะ เบรกคันนี้เลือกใช้เป็นเบรก H-Drive นะครับหก pot นะครับตัวนี้ปั๊มเป็นสีน้ำเงินนะฮะทับเป็นสีเทา นะฮะตัวนี้เป็นจานสามร้อยห้าสิบห้ามิลนะครับเบรกหก pot สวยมาก ห้าหมื่น กว่าบาทนะสำหรับคู่หน้านะครับส่วน ที ซี หนึ่งจุดห้า เอส เนี่ย ราคา สองหมื่นหกพัน บาทท่านใดที่สนใจนะครับอยากได้ล้อตัวนี้บอกแล้วเป็นสเปคพิเศษสำหรับร้านเราร้านเดียวสำหรับงาน Flowforming นะฮะ ลงอาร์ม alloy wheel สเปคพิเศษ สีพิเศษ เหมือนจะบอกเลยนะฮะ ยางเลือกใช้เป็น Bridgestone Adrenaline RE ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ ตัวนี้เฟี้ยวมากนะฮะ ใช้งานดีมากนะครับ แก้มสวย ดอกสวย เสียงไม่ดังมาก แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นยางที่ถ้าคุณจะต้องการเน้นใช้งานครอบคลุมตัวนี้เลยนะฮะ สิบแปด ตัวนี้คือเบอร์หนึ่งเลยฮะ นะฮะด้านข้างก็มีชายคาร์บอนด้านข้างนะครับ ส่วนโช้คคันนี้เลือกใช้เป็นโช้คตัวท็อปจากประเทศญี่ปุ่น RSR Best I นะครับโช้คสตรัทปรับเกลียว ปรับนุ่มแข็ง สามสิบหก ระดับ เป็นโช้คที่เรียกได้ว่า ถ้าคุณมีงบประมาณที่จะจัดโช้คชุดนี้ในราคา ห้าหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยนะฮะ คุณไม่ต้องไปซีเรียสเลยว่าเฮ้ยจะใช้ดีหรือเปล่านะฮะ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวจบสำหรับ Civic FC FK เลยสำหรับตัวนี้เป็นรุ่น Best I นะครับที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับ เหมาะกับการใช้งานแบบครอบคลุมโอเคส่วนคันนี้เลือกใช้เป็นท่อ HKS ด้วยนะครับ ท่อเป็นท่อทั้งเส้นนะครับ สวยงามนะครับ H แดงหน้าหลัง นี่ตัวปรับ camber นะครับ ตัวปรับ camber เพื่อที่จะรักษายางของเพื่อนๆ ให้ใช้ได้ตลอดอายุการใช้งานสำหรับ Civic FC FK เนี่ยนะฮะ ถ้าโหลดแล้วไม่ใส่ตัวปรับ camber เนี่ยล้อจะค่อนข้างจะแบะตัวปรับ camber หลังเนี่ยช่วยที่จะตั้งองศาล้อให้เพื่อนได้กลับมาในองศาที่พอเหมาะพอควรลดอาการสึกหรอของยางได้อย่างดีเลยนะฮะ ส่วนที่เหลือคันนี้ก็จะมีติดตั้งกรอง Data Tech ด้วย แล้วก็เพิ่มคันเร่งไฟฟ้าไปอีกหนึ่งเซตนะฮะ เดี๋ยวสุดท้ายเราไปดูความหล่อลงตัวของคันนี้กันอีกรอบหนึ่งนะฮะ ยังไงเพื่อนๆที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อๆไปนะฮะ อยากจัดสเต็ปนี้หรือว่าสเต็ปเริ่มต้นเราก็มีให้เลือกที่ Racespec จัดให้แบบครบครันนะฮะสำหรับ Civic FC FK บอกเลยว่าที่นี่น่าจะเป็นร้านที่จบที่สุดร้านหนึ่งในกรุงเทพและปริมณฑลนะฮะ ลากันไปด้วยภาพสวยๆแล้วก็เหมือนเดิมที่แต่งรถคิดถึง Racespec ครับ สวัสดีครับ